สวัสดีครับ พบกับช่อง fun volleyball กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูอันดับล่าสุดนะครับ ตารางคะแนนและอันดับล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ในเลกที่ สอง นะครับ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนและอันดับกันเลยครับสำหรับอันดับล่าสุดนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้ยังคงเป็น เจ ที Marvelous นะครับ ชนะ สิบห้า นะครับ แพ้ หนึ่ง มี สี่สิบสี่ แต้มครับ อันดับที่ สอง เป็นทีมโทเรครับ ชนะ สิบสี่ แพ้ สี่ มี สี่สิบสาม แต้มครับ ต่อด้วยอันดับที่ สาม เป็นทีมของโคกะนะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket ชนะ สิบสอง แพ้ สี่ มี สามสิบสี่ แต้มครับ เอ็น อี ซี ก็ล่าสุดเข้าพ่ายให้กับโตโยต้าทีมของเตยหัตถยานะครับ สามเซตรวดเลยครับ อันดับที่ สี่ เป็น พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับ ชนะ สิบเอ็ด แพ้ แปด มี สามสิบสอง แต้ม สำหรับ พี เอฟ ยู นะครับ ปีนี้มาแรงนะครับ สามารถตอนนี้รั้งอันดับที่ สี่ อยู่นะครับ อันดับที่ ห้า เป็นเดนโซนะครับ ทีมของเดียจรัสพรนะครับ ชนะ
สิบเอ็ด
แพ้ ห้า มี สามสิบเอ็ด แต้มครับ ต่อด้วยอันดับที่ หก เป็นฮิซามิสุสปริงครับ ทีมของอาคิราเดโวนะครับ ทีมของอิชิอินะครับ ชนะ สิบ แพ้ ห้า นะครับ มี สามสิบเอ็ด แต้มกัน อันดับที่ เจ็ด เป็นไซตามะครับ ทีมของนักตบฟิลิปปินส์นะครับ อย่างจาจ้านะครับ ชนะ สิบ แพ้ หก มี สามสิบเอ็ด แต้มครับ อันดับที่ แปด เป็นฮิตาชิ ชนะ เจ็ด แพ้ สิบสาม มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่ เก้า เป็นโอกายาม่านะครับ โอกายาม่าซีกัล ทีมของมิยาชิตะนะครับ ชนะ ห้า แพ้ สิบสาม มี สิบเจ็ด แต้มครับ อันดับที่ สิบ เป็นฮิเมจินะครับ ทีมของ Plus นะครับ นักวอลเลย์บอลเนเธอร์แลนด์ครับ ชนะ สี่ แพ้ สิบสาม มี สิบสี่ แต้มครับ และอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นทีมโคโรเบะของบีมพิมพิชยาโกกรัมนะครับ ชนะ สาม แพ้ สิบสี่ มี เจ็ด แต้มครับ และอันดับสุดท้ายในตอนนี้นะครับ เป็นทีมของเตยหัตถยานะครับ โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนนะครับ ชนะ สอง โดยชนะทีมโอกายาม่านะครับ และ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับ แพ้ สิบแปด ครับ มี เจ็ด แต้มครับ ครับ นี่ก็เป็นตารางคะแนนและอันดับล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดเลย เดี๋ยวต้องรอติดตามโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ